สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวของโปรดีๆ มานำเสนอกันครับ เมื่อ Truemove H ครับ ลดราคา iPhone หก แล้วก็ iPhone หก Plus ไปเลย หกพัน บาท โดยโปรโมชั่นดังกล่าวครับ สงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ แต่จะต้องจ่ายค่ารายเดือนล่วงหน้า หก เดือน โดยแค่ราคาปกติสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็จะได้ส่วนลดกว่า ห้าพัน บาท และยิ่งถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ จะได้รับส่วนลดกว่า หกพัน บาทเลยนะฮะ ส่วนแพ็กเกจรายเดือนราคาต่ำสุดก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โดยทางทีมงานได้คำนวณออกมานะครับ อย่างเช่นการซื้อ iPhone หก Plus หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่ย้ายค่ายเบอร์เดิม จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดในวันรับเครื่องนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บวก สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทครับ รวมเป็นเงิน สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ซึ่งถือว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆครับ โดยโปรโมชั่นของ Truemove H อันนี้ครับ จะหมดเขตในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ใครที่เล็งๆ iPhone หก แล้วก็ iPhone หก Plus อยู่ก็จัดไปเลย ส่วนอีกหนึ่งค่ายที่ออกโปรได้น่าสนใจเลยทีเดียวนั่นก็คือ Dtac ครับ เมื่อลูกค้าย้ายค่ายได้สิทธิ์ซื้อ iPhone หก ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดลงมากว่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาท โดยเงื่อนไขโปรโมชั่นนี้ครับ จะครอบคลุมทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าที่เปลี่ยนจากเติมเงินมาใช้รายเดือนครับ แล้วก็รวมถึงลูกค้าใหม่ทั้งค่ายเบอร์เดิมแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ เอาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับโปรโมชั่นเท่าเทียมกัน แต่ถ้าเป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยฮะ ได้พิเศษกว่าตรงที่ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองพัน บาท โดยจะทำให้ iPhone หก สิบหก กิกะไบต์ นะครับ อยู่ที่ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ โดยยังไม่รวมค่าบริการรายเดือนที่จะต้องจ่ายล่วงหน้านะครับ ตามที่ Dtac ได้กำหนดไว้ โดยขอย้ำว่าของ Dtac นี้จะมีสินค้าจำนวนจำกัดนะฮะ ก็ถือว่า สอง โปรโมชั่นที่นำมาฝากกันนี้ถือว่าสุดๆครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจอันไหนนะครับ ขอแนะนำให้สอบถามไปที่ call center ของค่ายนั้นโดยตรงก่อนนะครับ เพื่อจะได้วางแผนได้ถูกนะครับ กด subscribe channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ